เอาละครับ1 ปีผ่านไปถ้าจำกันได้เกิดประเด็นร้อนนะครับโชค รถแห่ขอประกาศยุติรับงานคู่กับบอล เชิญยิ้มจนเกิดเป็นดราม่าอย่างต่อเนื่องนะครับให้ชาวเน็ตเนี่ยได้ติดตามกันหลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็ออกมาจับมือกันเคลียร์ต่อหน้าสื่อและวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับภรรยาของโชคเองก็ได้โพสต์ข้อความพร้อมกับบอกว่าเธอนั้นเนี่ยได้โทรไปขอโทษพี่บอลแล้วก็พี่ดอนแล้วก็ยังทิ้งท้ายไว้ว่าขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ แต่ล่าสุดน้องน้ำผู้จัดการส่วนตัวของบอล
ค่ะ
เชิญยิ้มนะฮะได้ออกมาเผยถึงบทสรุปดราม่าบอกการแสดงโชว์ที่วัดคอกวัวอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นการโชว์ครั้งสุดท้ายของโชคและบอลนะฮะแล้วก็เป็นงานที่เคยรับเอาไว้เนี่ยเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วก่อนเกิดประเด็นดราม่าและยืนยันด้วยนะว่าจะไม่มีการรับงานคู่เพิ่มอีกครับ
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ